เขาว่ากันว่าขอพรแล้วหายป่วย ขอพรแล้วดีขึ้น ท่านท้าวหิรัญพนาสูรที่โรงพยาบาลพระมงกุฎไปเจเจจะพาไปไหว้พร้อมกัน ท้าวหิรัญพนาสูรเทพารักษ์ผู้ปกปักรักษารัชกาลที่ 6 ศาลท่านตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าผู้คนส่วนใหญ่มากราบไหว้ขอพรเพื่อให้หายจากอาการเจ็บป่วย คลิปนี้นะคะเจเจตั้งใจจะเป็นสื่อกลางสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาการทุกข์ใจเรื่องการเจ็บป่วยแล้วอยู่ไกลไม่สามารถมากราบขอพรท่านได้ เดี๋ยวเจเจจะพาไปกราบขอพรท่านพร้อมกันในคลิปนี้เลย ถ้าใครไม่มีสมาชิกในครอบครัวหรือคนรักรอบๆตัวเราป่วยไข้จะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้เลย เจเจมารู้จักท่านเนื่องจากว่าหลานของเจเจป่วย รักษาอยู่นานเป็นเดือนโดยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร เจเจก็เริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่พึ่งทางใจสำหรับคนที่มีคนรอบตัวป่วยเนี่ย ท่านท้าวหิรัญพนาสูรก็ขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆ เจเจจึงได้บอกน้องสาวของเจเจคือคุณแม่ของหลานเนี่ยให้มากราบขอพรท่านที่นี่ เพราะอย่างน้อยในสภาวะนั้นเนี่ยที่ไม่รู้สาเหตุเนี่ยคุณแม่ก็เครียดมากๆ อย่างน้อยเราได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่พึ่งทางใจเพื่อจะผ่อนคลายสภาวะทางจิตใจให้เครียดน้อยลงกังวลน้อยลง จากการที่เจเจได้ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เจเจก็พบว่ามีหลายๆรายหลายๆท่านเนี่ยที่มากราบขอพรท่านเวลาที่เจ็บป่วย หรือว่าอาจจะมาขอเองหรือขอให้คนในครอบครัวขอให้คนรู้จัก พบว่าเนี่ยท่านได้ให้พรแล้วให้ทำให้ หายป่วยและอาการดีขึ้นก็มีเยอะ ในระหว่างที่เจเจมาไหว้ท่านนะคะ ก็คือจะมีคนเนี่ยทยอยมากราบไหว้ท่านเรื่อยๆนะคะ บางคนก็มาไหว้ท่านไปร้องไห้ไป หรือบางคนเนี่ยก็พาคนป่วยมาไหว้ท่านนะคะ บางคนก็ไปกราบเท้าท่านไปร้องไห้ไป ซึ่งมันก็คือความรู้สึกของคนที่อยู่ในสภาวะที่อึดอัดเวลาที่เจ็บป่วยหรือคนรอบข้างป่วยหรือคนรักเราป่วยอะนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังประสบปัญหาว่าคนในครอบครัวป่วยหรือแม้แต่ตัวเองที่ป่วยนะคะ เดี๋ยวเจเจจะพาไปกราบขอพรท่านด้วยกัน เราก็จะไปรับเครื่องสักการะบูชาที่ด้านหลังนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการบูชาท่าน เดี๋ยวเจเจจะพาบูชาท่านไปพร้อมๆกัน คาถาบูชาท้าวหิรัญพนาสูร เริ่มจากสวดนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวบทสวดพร้อมเจเจเลยนะคะ ละหินะ ภูมาสี พะสติ นิรันตลัง ลาภะสุขัง ภะวันตุเม เชิญทุกท่านกล่าวคำขอพรจากพระองค์ท่านได้เลยนะคะตอนนี้ ค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ และได้มีโอกาสขอพรจากท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ เจเจก็ขอให้พรทุกพรของทุกคนที่ขอนะคะ ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ